วินจ๋าวันนี้
ครับ
Earth War Holiday Thailand เป็นยังไงบ้างครับที่มาดูด้วยตาเนื้อของตัวเอง
ครับ ตาเนื้อยิ่งใหญ่มากเลยครับ คือตอนแรกเรามุมมองเห็นในรูปบอกว่าสวยมาก เป็นวิวแบบแล้วด้านหลังคือเป็นวิวเราสวยมากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมว่าความสุดยอดคือได้มาจัดที่สนามหลวงนี่เป็นอะไรที่แบบ represent ความเป็นกรุงเทพความเป็นประเทศไทยมากที่สุดแล้วนะครับ ผมก็ดีใจมากๆที่วันนี้มีโอกาสได้มาเห็นกับตาเนื้อของตัวเองครับผม
ปกติเป็นคนชอบอะไรที่เป็นแบบงานแบบนี้อยู่แล้วไหมนิทรรศการศิลปะหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ชอบนะชอบนะครับ ก็จริงๆที่ห้องก็มีหลายตัวเลย มีทั้งแฟนๆส่งมาให้ แล้วก็มีคนแบบว่ามานำเสนอเราอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งมาให้เราอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็มีเป็นคอลเลกชันเรียงไว้อยู่ในห้องอยู่แล้วครับ วันนี้ก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของ Halls Holiday ครับ
เมื่อกี้ได้เจอเจ้าของผลงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เมื่อกี้ได้เจอแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างได้คุยอะไรกันบ้าง
ได้ทักทายกันเรียบร้อยแล้วครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับ
ได้คุยอะไร
ดีใจที่เขาจริงๆ ดีใจที่เขาเลือกมาที่ประเทศไทยด้วยนะครับทำให้เราได้แบบเห็นแบบตัวยักษ์อยู่ข้างหลังนี้ครับ
จริงๆเขาก็ไปทั่วโลกเลย
ใช่ใช่
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาเลือกมา
หนึ่งในประเทศที่มาใช่ครับ ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็ดีใจแทนคนไทยทุกคนด้วยครับ
เชิญชวนหน่อยค่ะถึงวันที่25
ได้ครับ อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่ Calls Holiday Thailand นะครับ ถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับ ใครยังไม่มารีบมาดู ผมว่าสวยทั้งตอนเช้าแล้วก็สวยทั้งตอนกลางคืนเลย เมื่อกี้ผมได้มีโอกาสถ่ายตอนช่วงเย็นก็สวยไปอีกแบบ แล้วก็กลางคืนก็มีการเปิดไฟของพระจันทร์ด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองมาถ่ายรูปกัน
ฟรีใช่ไหมคะเข้าชมฟรี
ฟรีครับผมก็เปิดตั้งแต่7โมงมาได้ตั้งแต่เช้าเลยครับ
โอเค อ่ะของเราบ้าง
ครับ
ขนม
มัน mass
เห็นว่าแบบขายจนขายหมด
เออ
กินเลยยัง
หน้าร้านจนแบบว่า
ทุกวันวันละ 300-400
โอ้ยสุดๆ
อันนี้
อ่ะ
สุด
FC ตัวจริง
Red Velvet อ่ะ
ๆ สุดยอด โอ้ รู้ชื่อรถด้วย
เห็นไหมล่ะ
เพราะผมก็ดีใจล่าสุดเมื่อเช้านั่งดูก็มีคนแบบถ่ายรถขนมากระลองแล้วบอกให้เขาจอด ผมก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งจอดนะ มันอยู่บนทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยก็ขับไปก่อนครับผม <laughs> ครับดีใจมากๆที่ทุกคนสนใจนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองทานจริงๆ เพราะว่าทุกคนหลังบ้านคือตั้งใจทำมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆหรือว่าน้องๆฝ่ายผลิตเองก็ทุกคนตอนนี้คืออย่างที่บอกคือเปิด OT ไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว ก็ทุกคนเต็มที่มากๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ลองชิมลองทานกันครับ แล้วก็อย่างหน้าร้านเองเนี้ยเราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าจัดการให้ดีที่สุด เพราะว่าเราตั้งรับไม่ทันจริงๆ เพราะว่าวันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งก็คือคนเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้พวกเราเตรียมการไม่ทันนะครับ ก็เลยมีการแบบสนับสนุนเต็มที่ช่วยกันเต็มที่ทั้งทีมหลังบ้านและทีมหน้าบ้านครับตอนนี้
เรียกว่าขาดตลาดกลายเป็นของขาดตลาดอ่ะ
ใช่ครับผลิตไม่ทันผลิตไม่ทันเลย เพราะว่าออเดอร์มันมาแบบว่าไม่ได้คาดคิดไม่ได้ forecast มาก่อนนะครับ ก็พยายามเต็มที่อย่างที่บอกว่าทุกคนก็อย่างทีมพี่ผลิตเนี่ยผมรู้สึกเห็นใจมากๆ เพราะว่าเขาต้องทำงานดึกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามที่จะช่วยมาผลิตแล้วก็ให้ทุกคนได้ทานกันครับ
แทนไว้ไหมว่าแบบ งั้นต้องเพิ่มปริมาณยังไงดีให้มันเพียงพอต่อแบบ ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยวิน
ครับก็พยายาม plan ในอนาคตมากกว่าครับในการที่เราผลิตเพิ่ม แล้วก็คือ process มันค่อนข้างกว้างมากมันไม่สามารถผลิตวันนี้แล้วพรุ่งนี้สามารถเพิ่มได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องมีการบ่มของตัวมาการองอย่างมาการองที่คนทานเนี่ยครับก็จะมีบ่มถึง3-5 วันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมี period ของมันเพราะการที่เราจะเพิ่มออเดอร์ขึ้นมาเนี่ยคือเราจะต้อง forecast ค่อนข้างนานเหมือนกัน แล้วก็มีการสั่งวัตถุดิบขึ้นมาอีกบางชนิดก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการสั่งเนี่ยครับ
เราคิดไหมว่ามันจะ mass ขนาดนี้
ขนาดนี้
ผมไม่คิดเลยไม่
โดยผู้ใช้จริงอ่ะ
อ้าวจริงๆกันอ่ะ
คิดเลยครับไม่เคยคิดเลยครับคือทีมงานพวกเราทุกคนนะครับเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็พยายามทำเขาเรียกว่าตัวผลิตภัณฑ์ให้ดีที่สุดให้ตอบโจทย์ทุกคนมากที่สุดให้ทุกคนรู้สึกว่ามันอร่อยนั่นคือโจทย์ของเราแล้วก็อยากให้ทุกคนทานแล้วมีความสุขแค่นั้นเองครับแต่ว่าพอทุกคนทานแล้วยิ่งชอบยิ่งบอกต่ออะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นรางวัลของพวกเราที่เหนื่อยแล้วก็เต็มที่มาทั้งหมดครับ
มีลูกค้าบ่นๆมาแบบเราต้องตอบเขายังไงบ้างอ่ะคนที่เขาแบบเอ้ยต้องรอต้องรออะไรแบบเนี้ย
ครับผู้โอ้ เต็มเลยฮะตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งรับสายเองทีมแอดมินบอกว่าตอบไม่ทันแล้วไลน์แตกมากอย่างเงี้ยครับก็เปิดโอเพิ่มเหมือนเดิมก็คือเรียกให้คนที่เป็นทีมแอดมินเนี่ยครับตอบให้หมดอะไรเงี้ยเพราะปกติคือเขาจะสลับกะกัน วันนี้เขาหยุดอีกวันหนึ่งคนหนึ่งตอบอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้คือลุมเลยหลายคนมากนะครับในการช่วยกันตอบไลน์แล้วก็พยายามที่จะ ทำออเดอร์ให้เร็วที่สุดตามที่ทุกคนต้องการครับ
ทีมงานไม่มีใครเป็นลมเป็นแรงไปใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วฮะ
ได้แล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
กี่สาขา
ตอนนี้ 23 ครับ 23 สาขาใช่ แล้วก็มีสาขาที่ต่างจังหวัดด้วย อย่างเชียงใหม่เราก็เพิ่งไปเปิดมานะครับ หรือว่าอยุธยานะครับ แล้วก็มีพัทยาด้วยครับผมฝากด้วย
ขายดีขนาดนี้แสดงว่าโอกาสที่จะเปิดสาขาเพิ่มก็มีไหมคะวิน
มีครับ ก็เราอยู่ใน plan ที่เราเปิดสาขาเรื่อยๆเลยทั้งปีนะครับ เราก็มี road map เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วทั้งปีนะครับ ว่าจะเปิดที่ไหนบ้าง แต่ที่แน่นอนคือภายในปีนี้ผมจะไปให้ครบ4ภาคให้ได้นะครับเพื่อจะได้ให้ทุกคนได้ทานกันนะครับ
เออ
วินสี่ภาคแล้วนะตอนเนี้ยใช่ไหมเป็นวินสี่ภาคใช่ไหม
วินสี่ภาคครับเรียกว่าสุรีสี่ภาคดีกว่า
อ่า อ่า
อย่างช่วงแรกๆเขาไม่เข้าใจว่าเฮ้ยราคาสูงแต่พอลองกินแล้วมัน
ครับ
อร่อย
ปึ้งมันอร่อย
ครับอย่างที่ผมอธิบายมาโดยตลอด ก็คือเราไม่ได้อยากจะขายราคาสูงนะครับ แต่ว่าด้วยingredient ของเขาด้วย costing ของเขาที่ทำมา มันสูงมากจริงๆ แล้วทุกวันนี้คือราคาของวัตถุดิบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตเอยหรือว่าเนยขึ้นหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ขึ้นราคาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัว
คืนนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะขอเชิญทุกท่านอยู่ร่วมฟังดนตรีสนุกๆจากดีเจของเราค่ะที่จะมาสร้างบรรยากาศสบายๆให้ทุกท่านได้ผ่อนคลายแล้วก็เพลิดเพลิน
margin ของเราไม่ได้เยอะเลยนะครับในการทำของตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราแค่อยากจะทำของให้ดีที่สุดออกมาให้ทุกคนได้ทานแค่นั้นเองครับ
พี่วินกินทุกวันอย่างนี้แบบ
ไปตลอดทั้งคืน ไม่ว่าจะเป็น
น้ำหนักอีกแบบ
เลือกเดินชมผลงานถ่าย
มีไหมมีผลไหม
เพิ่มไหม
รูปนั่งพักใต้แสงจันทร์นะคะ
คุมฮะคือถ้าวันไหนเราชิมอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามไม่กินข้าวเลย
ก็ขอให้ทุกท่านมีช่วงเวลาที่ดีไปพร้อมๆกันค่ะก่อนจากกันในวันนี้นะคะขอทิ้งท้ายไว้สำหรับงาน Cos Holiday Thailand ค่ะจะจัดถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะคะขอความกรุณาทุกท่านที่ได้เก็บภาพความประทับใจในวันนี้หรือท่านที่มาเยี่ยมเยียนในวันอื่นๆค่ะ
เราก็คือจะงดข้าววันนั้นแล้วก็ชิมอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็จะชิมแบบ ชิ้นเล็ก ๆพออะไรเงี้ย เพราะให้เรารู้ว่าโอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าวิธีการ ชิมเนี่ยคือจริงๆชิมหลายคนมากนะครับเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากยึดตัวเราเองว่าที่อร่อยอยากให้
อย่าลืมแชร์ความรู้สึกของท่านผ่านแฮชแท็ก
เป็นเสียงส่วนใหญ่มากกว่าครับ
อย่างตอนนี้มัน mass ถึงขั้นคนอยากสมัครงานด้วยแล้ว
นะคะก็คือ Cos Holiday All Rights Reserved แล้วก็ Central Embassy ค่ะ
<laughs> เห็นแล้วฮะ ยินดีครับยินดีส่งเรซูเม่เข้ามาได้ครับ
Ladies and gentlemen, and the night's not over yet.
ก่อนหน้านี้ ก็หายากเหลือเกิน
Our DJs are ready to take us to a more relaxed, fun vibe, so feel free to stay and Enjoy the music and walk around, take in the atmosphere.
ส่งเรซูเม่เข้ามาได้ครับผมก็ มี ทีม HR ที่คอย ดูแลอยู่ ครับผมก็จะ มีการ pre-screen แล้วก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยครับ ตอนนี้เราเปิด รับหลายตำแหน่ง
Before we wrap up, just a quick reminder, Cos Holiday Thailand is open until May the 25th.
เหมือนกันครับ ขอบคุณ มากครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ